เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการกระทำบางอย่างเนี่ยที่ดูเผินๆแล้วมันเหมือนจะเป็นอาชญากรรมชัดๆเลย แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ผิดกฎหมายซะงั้น วันนี้เราจะมาไขปริศนาทางกฎหมายที่น่าสนใจข้อนี้กันครับ อ่า ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ นักมวยสองคนกำลังชกกันบนเวที แล้วคนหนึ่งก็ชกคู่ต่อสู้จนบาดเจ็บสาหัสเลยคำถามคือ แบบนี้มันเข้าข่ายทำร้ายร่างกายหรือเปล่า มีความผิดทางอาญาไหม หรืออีกเคสหนึ่งศัลยแพทย์ในห้องผ่าตัดกำลังใช้มีดกรีดลงบนร่างกายของคนไข้ นี่ก็ทำให้เกิดบาดแผลเหมือนกัน แบบนี้เรียกว่าเป็นการทำให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายได้หรือเปล่าครับ ทีนี้ลองมาดูเรื่องใกล้ตัวเราเข้ามาอีกนิด เพื่อนบ้านเราเดินมาตัดกิ่งไม้ที่ยื่นล้ำมาจากบ้านของเราไป เอ๊ะ การกระทำแบบนี้มันเป็นการทำลายทรัพย์สินของคนอื่นหรือเปล่านะ เอาล่ะครับคำตอบของปริศนาทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันซ่อนอยู่ในหลักกฎหมายข้อเดียวเลยครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าอำนาจในการกระทำ หลักการนี้ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ ต่อให้การกระทำนั้นน่ะมันจะเข้าองค์ประกอบความผิดทางอาญาทุกอย่างเลยนะ แต่ถ้าคนทำเขามีอำนาจ หรือมีเหตุผลที่กฎหมายยอมรับให้ทำได้ การกระทำนั้นก็จะกลายเป็นไม่ผิดไปเลยครับ เหมือนกับว่ามีใบอนุญาตพิเศษทางกฎหมายให้ทำได้นั่นเอง ซึ่งตรรกะของมันก็ง่ายๆ แค่ สาม สเต็ปเลยครับ ขั้นแรกคือการกระทำนั้นดูแล้วเข้าข่ายเป็นความผิดทางอาญา แต่ขั้นที่ สอง มีเหตุผลทางกฎหมายที่เรียกว่าอำนาจในการกระทำเข้ามาเกี่ยวข้อง ผลลัพธ์สุดท้ายในขั้นที่ สาม ก็คือ การกระทำนั้นไม่เป็นความผิดครับ และคำถามต่อมาก็คือ ไอ้เจ้าอำนาจที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนได้บ้าง หลักๆ เลยนะครับ มันมาจาก สาม แหล่งสำคัญด้วยกัน คือ หนึ่ง. จารีตประเพณี สอง. ความยินยอมของผู้เสียหาย และ สาม. ก็คือตัวบทกฎหมายที่เขียนไว้ชัดเจนเลย เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ข้อแรกกันก่อนเลยค่ะ เอาล่ะครับ แหล่งที่มาแรกเลยก็คือพลังของจารีตประเพณีครับ ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือกฎเกณฑ์ที่อาจจะไม่ได้เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเป๊ะๆนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่คนในสังคมปฏิบัติสืบต่อกันมานานมาก จนกฎหมายเองก็ให้การยอมรับ แต่มีจุดสำคัญที่ต้องจำไว้นะครับ ก็คือจารีตประเพณีเนี่ยไม่สามารถสร้างความผิดอาญาขึ้นมาใหม่ได้นะ แต่มันสามารถสร้างข้อยกเว้นให้กับการกระทำที่ปกติแล้วจะผิดกฎหมายได้ ซึ่งนี่เป็นหลักการที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างในสไลด์นี้กันครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย อย่างเรื่องกีฬาตามกติกาจำเรื่องนักมวยที่เราคุยกันตอนแรกได้ไหมครับ นั่นแหละครับ แม้จะชกกันจนเจ็บ แต่มันเป็นไปตามกติกา ก็เลยไม่ถือว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย หรืออีกตัวอย่างคืออำนาจของพ่อแม่ผู้ปกครองในการว่ากล่าวตักเตือนลูกหลานตามสมควร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สังคมยอมรับกันมานานแล้วเหมือนกันครับ โอเค ต่อจากจารีตประเพณี แหล่งที่มาของอำนาจอันที่สองก็คือความยินยอมครับ โอ้โห อันนี้คือกรณีที่แค่คำว่า โอเค หรือ ได้เลยคำเดียวสามารถเปลี่ยนการกระทำที่อาจจะผิดกฎหมาย ให้กลายเป็นสิ่งที่ทำได้เฉยเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าความยินยอมแบบไหนก็ได้นะ มันต้องมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ สาม ข้อครับ ข้อแรกเลยคือ ต้องเป็นความยินยอมที่ออกมาจากใจจริง ไม่ได้โดนขู่ โดนหลอก หรือเข้าใจผิดอะไร สอง ต้องไม่ไปขัดกับศีลธรรมอันดีของประชาชน และข้อสุดท้ายข้อ สาม คือความยินยอมนั้นต้องมีอยู่จริง ๆ ในตอนที่เกิดการกระทำนั้นขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ไม่ใช่ทุกเรื่องนะ ที่เราจะให้ความยินยอมได้ ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้สิครับ ฝั่งซ้ายคือความยินยอมที่กฎหมายยอมรับได้ อย่างการยอมให้หมอผ่าตัดเพื่อรักษา หรือการเล่นกีฬาตามกติกา แต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาเนี่ยคือการยินยอมที่ใช้ไม่ได้ผลเลย เช่นไปยอมให้คนอื่นมาฆ่าเรา หรือยินยอมทำแท้งเถื่อน แบบนี้ต่อให้ยอมยังไงก็ผิดกฎหมายอยู่ดีครับ และมาถึงแหล่งที่มาสุดท้ายครับ อันเนี้ยเป็นแหล่งที่ชัดเจนที่สุดจับต้องได้ที่สุดเลย ก็คือเมื่อกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรนี่แหละครับ บอกไว้ตรงๆเลยว่าการกระทำแบบนี้สามารถทำได้ ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ตำรวจในการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ ถึงแม้ว่าการจับกุมมันจะเป็นการจำกัดอิสรภาพของคนคนหนึ่งนะ แต่มันก็ไม่เป็นความผิดครับทำไมล่ะ ก็เพราะว่ากฎหมายให้อำนาจนี้ไว้โดยตรง เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมนั่นเอง แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดแบบสุดๆ ไปเลยนะครับ เรากลับไปที่ปัญหากิ่งไม้เพื่อนบ้านที่เราคุยกันไว้ตอนแรกกันดีกว่าครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามสี่เจ็ด เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนมากเลยครับว่า ถ้าเป็นรากไม้ที่ล้ำเข้ามาในที่ดินของเรานะ เราสามารถตัดทิ้งได้ทันทีเลย แต่ถ้าเป็นกิ่งไม้เราจะต้องไปบอกเพื่อนบ้านก่อน ให้เขาตัดภายในเวลาที่เหมาะสม ถ้าเขาไม่ทำเราถึงจะมีสิทธิ์ไปตัดเองได้ เห็นไหมครับว่ากฎหมายให้ขั้นตอนไว้เป๊ะๆเลย โดยสรุปแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าอำนาจในการกระทำจึงเป็นเหมือนกับกลไกของกฎหมาย ที่พยายามจะสร้างสมดุลครับ ระหว่างการคุ้มครองสิทธิของแต่ละคน กับการอนุญาตให้มีการกระทำบางอย่างที่มันจำเป็น เพื่อให้สังคมโดยรวมมันเดินหน้าต่อไปได้ มีนักวิชาการกฎหมายท่านหนึ่ง คือศาสตราจารย์คณิตณนคร ได้ให้ข้อคิดที่ลึกซึ้งและน่าสนใจมากเลยครับ ท่านบอกว่า ความยินยอมเนี่ยมันจะมีผลกับประโยชน์ส่วนตัวที่เราสละได้ เช่น สิทธิในทรัพย์สินของเรา แต่จะไม่มีผลกับประโยชน์สาธารณะที่เราสละให้ใครไม่ได้ อย่างเช่น สิทธิในการมีชีวิตอยู่ของเรานั่นเอง สุดท้ายนี้มันก็นำมาสู่คำถามที่ใหญ่และน่าขบคิดมากครับว่า แล้วจริง ๆ แล้วสังคมควรจะขีดเส้นแบ่งตรงไหนกันแน่ ระหว่างการกระทำที่มันมีเหตุอันควร กับการกระทำที่เป็นอาชญากรรม นี่คือคำถามสำคัญที่ทั้งกฎหมายและสังคมต้องช่วยกันหาคำตอบที่เหมาะสมอยู่เสมอครับ
คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ Hatyaiu Law School. Law in action, future in mind.